วัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับ ผมมีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับในหัวข้อ สิ่งที่จะการันตีว่าลูกๆของคุณเรียนจบแน่นอนประกันชีวิตช่วยได้ไหม นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าจุดหมายปลายทางหรือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือ ได้เห็นลูกๆประสบความสำเร็จ นะครับในในสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากทำนะฮะแล้วก็เป็นคนดีของสังคม แน่นอนครับมันเริ่มต้นที่ การศึกษาผมคิดว่าผมคงคิดไม่ผิดแล้วผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงคิดเช่นเดียวกับผมนะครับ ในระหว่างที่ลูกจะต้องเรียนเนี่ยนะครับตลอดประมาณสักผมไปว่าประเมินสักประมาณสักสิบหกปีนะครับ เป็นอย่างต่ำนะฮะนะเพื่อจะให้จบปริญญาตรีหรือปริญญาโทก็ตามเนี่ยนะครับในการในการเรียนตลอดชีวิตของเขาเนี่ยนะครับ นะฮะ เอ่ออาจจะถึงสิบแปดปีนะครับถ้าจบปริญญาโทนะครับเรายังไม่ต้องพูดถึงปริญญาเอกเนี่ยตลอดระยะเส้นทางประมาณผมตีว่าประมาณสิบแปดปีแล้วกันนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าป หนึ่งนะอนุบาลยังไม่ต้องนับนะครับจนจบปริญญาโทเนี่ยนะ อายุเฉลี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองประมาณเนี้ยนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ในระหว่างนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นผู้หาเงินเพื่อมาเป็น นะค่าเทอมค่าอาหารค่าขนมให้กับลูกๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเห็นด้วยไหมครับว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับลูกต้องเรียนจบแน่นอนเห็นด้วยกับผมไหมครับ ถ้าผมจะขยายความไปก่อนนั้นก็คือ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะอยู่หรือไม่อยู่บนโลกนี้ ลูกต้องเรียนจบแน่นอนใช่ไหมครับ ท่านคงไม่บอกกับลูกของท่านว่าถ้าตราบใดที่พ่อกับแม่ยังอยู่นะ ลูกเรียนจบแน่นอนแต่ถ้าพ่อกับแม่ไปสวรรค์เมื่อไหร่ลูกก็ช่วยตัวเองนะลูกทำมาหากินเอาเอง นะครับคุณคงไม่บอกกับลูกคุณแบบนี้ใช่ใช่หรือไม่ครับผมพูดตรงๆคงไม่โกรธนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนนะครับในระหว่างเส้นทางตลอดสิบแปดปีกว่าลูกจะจบปริญญาโทเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องอยู่เพื่อที่จะหาเงินมาส่งค่าเทอมค่าอาหารต่างค่าเล่าเรียนค่าขนมต่างๆจนจบการศึกษา นะครับและผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราคง ไม่ยอมใช่ไหมฮะที่จะให้ลูกเราไม่จบถูกไหมครับ แต่ไอความไม่แน่นอนนะครับการเกิดแก่เจ็บตายนะครับมันเกิดขึ้น เสมอเสมอเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแต่จะเกิดเมื่อไหร่ช้าหรือเร็วถูกไหมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมี สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถจะการันตีว่าลูกของท่าน สามารถเรียนจบการศึกษาได้แน่นอนนะครับ นะครับสิ่งนั้นคือ ประกันชีวิตใช่หรือไม่นะครับประกันชีวิตคือเงินสดก้อนหนึ่งนะครับนะฮะที่จะส่งให้กับ ผู้ทำประกันหรือผู้รับประโยชน์นะครับ ในกรณีที่เงินสดก้อนนั้นจะถูกส่งให้กับ นะครับผู้รับประโยชน์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหลานเป็นลูกนะครับเขาก็จะเอาเงินก้อนนั้นนะครับไปจ่ายค่าเทอมตลอดจนจบการศึกษานะครับ นะฮะอันนี้ก็คือตรงนี้หรือในกรณีหนึ่งถ้าเกิดผู้เอาประกันนะครับส่งนะครับจนครบสัญญาผู้เอาประกันก็ได้เงินเองนะครับแต่การทำประกันชีวิตเนี่ย ในเรื่องของทุนการศึกษาให้บุตรเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือทำแล้วใช้ชื่อลูก เป็นผู้ทำสัญญาประกันชีวิต โดยที่สมมติว่าคุณพ่อเป็นผู้ส่งเบี้ยประกันแล้วกันนะสมมุติอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ในยุคนี้แต่ผมสมมุติโดยสมมุติฐานทั่วไป นะครับส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อจะเป็นรายได้หลักของครอบครัวผมสมมุติคุณพ่อเป็นหลักนะครับก็หมายความว่าใช้ชื่อประกันชีวิตนะครับ นะฮะ อ่า เป็นบุตรของท่านนะครับ ผู้เอาประกันคือผู้ทำสัญญาเป็นบุตรของท่านแต่ว่าท่านเป็นผู้ปกครองที่เป็นผู้ส่งเบี้ยประกันแทนบุตร นะครับ นะฮะ กรมธรรม์เนี่ยจะคุ้มครองคุณพ่อนะครับจะคุ้มครองคุณพ่อถ้าหมายความว่าถ้าคุณพ่อเป็นอะไรไปนะครับ บริษัทประกันเนี่ยจะส่งเบี้ยประกันแทน เสมือนว่าคุณพ่อยังอยู่นะครับและในระหว่างสมมติว่าสัญญาสมมติว่าสัญญายี่สิบปีในระหว่างทางนะครับมันจะมีเงินคืนทุกสามปีสองปีสี่ปีห้าปี ในระหว่างทางถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณคุณพ่อผู้ส่งเบี้ยประกันไปสวรรค์นะครับไปสวรรค์หรือทุกพลภาพสิ้นเชิงถาวร นะครับบริษัทประกันจะส่งเบี้ยประกันแทนคุณพ่อ ยกตัวอย่างเช่นสัญญายี่สิบปีนะครับ เกิดพอถึงปีที่ห้าคุณพ่อไปสวรรค์นะครับสมมติว่าส่งเบี้ยประกัน สมมติส่งเบี้ยประกันปีละ ห้าหมื่น นะครับ คุณพ่อส่งมาห้าปีนะครับแล้วคุณพ่อไปสวรรค์ นะครับหรือคุณพ่อทุกพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะครับไม่สามารถที่จะส่งเบี้ยประกันปีที่หกจนถึงปีที่ยี่สิบได้อย่างเงี้ยนะครับก็ บริษัทประกันเนี่ยจะทำสัญญาไว้แล้วว่าจะส่งเบี้ยประกันแทน นะครับจนครบสัญญาเพราะฉะนั้นเงินคืนในระหว่างทางที่จะมาเป็นค่าเทอมและเงินก้อนใหญ่ที่จบสัญญาณปีที่ยี่สิบมันก็ยังคงเหมือนเดิมเสมือนว่าคุณพ่อยังอยู่ยังส่งเบี้ยประกันอยู่ ทั้งๆที่คุณพ่ออาจจะไปสวรรค์แล้วหรือคุณพ่ออาจจะไม่มีความสามารถเนื่องจากทุกพลภาพสิ้นเชิงถาวร ก็เท่ากับคุณพ่อก็ยังส่งเหมือนเดิมแต่จริงๆคนส่งคือบริษัทประกันชีวิตส่งให้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมลูกก็จบการศึกษาซึ่งแบบประกันแบบเนี้ยมันจะถูกคำนวณโดยคุณพ่อและตัวแทนประกันชีวิตว่าควรจะทำเท่าไหร่ที่มันจะพอ cover กับการจบการศึกษาหรืออาจจะทำไว้ส่วนหนึ่ง เท่าที่กำลังของคุณพ่อหรือผู้ส่งเบี้ยประกันไหวนี่คือประเภทที่หนึ่งนะครับส่วนประเภทที่สองคือทำประกันชีวิตที่ตัวคุณพ่อเองสมมติว่าผมเป็นคุณพ่อนะทำที่ตัวผมเองนะผมอาจจะทำทุนประกันที่ เอ่อ เอายังไงดีอ่ะสมมติว่าทำทุนประกันของผมที่สิบล้านนะครับถ้าผมเป็นอะไรไปเงินสิบล้านก็จะตกให้กับลูกของผมอย่างนี้นะครับ นะนะหรืออาจจะตกที่ส่วนหนึ่งให้กับคุณแม่ก็ได้เช่นสมมุติว่าถ้าผมมี ลูกสองคนนะครับนะครับแล้วผมก็อาจจะทำทุนประกันที่สิบล้านอย่างนี้นะนะครับถ้าผมเป็นอะไรไปใช่ไหมครับในสัญญามันจะระบุไว้เลยฮะว่าให้ลูกสองคนคนละห้าล้านคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือประเภทที่สองคือทำสัญญาประกันภัยที่ตัวคุณพ่อเองเลยนะครับอย่างเงี้ยนะฮะถ้าคุณพ่อเป็นอะไรไปก็หารสองให้กับลูกสองคนอย่างเงี้ยนะครับก็คนละห้าล้านก็เอาห้าล้านเนี่ย เป็นกองทุนการศึกษาจนจบถึงปริญญาตรีปริญญาโทก็สุดแท้แต่จะคิดเอาคุณพ่อไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วหรืออีกนิดนึงนะครับถ้ายังห่วงคุณแม่ก็อาจจะทำทุนประกันที่สิบสองล้านอย่างนี้ไหมครับก็ลูกสองคนภรรยาหนึ่งคนคนมีคนเดียวมั้งครับภรรยา <laughs> ล้อเล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็มีก็คนละสี่ล้านสี่สามสิบสองก็อาจจะลงชื่อไว้เลยว่า คุณแม่คุณลูกสองคนคนละสี่ล้านอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการทำประกัน เพื่อทุนการศึกษาของบุตรและการันตีว่าบุตรจบแน่นอนนะครับก็สามารถทำประกัน เพื่อทุนการศึกษาให้บุตรมีสองประเภทคือหนึ่ง ใช้ชื่อทำประกันเป็นชื่อลูกซะเลยนะครับกับกรณีที่สองใช้ชื่อทำประกันหรือเอาประกันนั้นคือตัวคุณพ่อหรือผู้ชำระเบี้ยซะเองเลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับในคลิปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าที่สุดของของการใช้ชีวิตก็คือ นะครับสองประการมั้งครับประการแรกคือให้ลูกเรียนจบการศึกษาอย่างที่เขาต้องการและประการที่สองคือการส่งมอบ มรดกและธุรกิจทั้งหมดให้กับบุตรหลานซึ่งอีกคลิปหนึ่งการส่งมอบมรดกที่ยุติธรรมเท่าเทียมให้กับบุตรผมมีอีกคลิปหนึ่งท่านคอยติดตามเอานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับกดติดตามครับผมจะมีข้อมูลดีๆหรือไอเดียดีๆในเกี่ยวกับเรื่องการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพต่างๆที่เกี่ยวกับการประทำประกันชีวิตให้กับทุกท่านนะครับเป็นระยะระยะสวัสดีครับ